นับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปนะครับ NBT News Focus จะเริ่มนับถอยหลังเข้าสู่เทศกาลสงกรานต์หรือว่าวันปีใหม่ไทยนะครับเรารณรงค์ให้ปีนี้เป็นปีสงกรานต์แห่งความสามัคคีของคนไทยท่ามกลางวิกฤตความขัดแย้งที่เกิดขึ้นนะครับ นับถอยหลังเหลือเวลาอีกเพียงแค่ไม่ถึงสัปดาห์เท่านั้นแล้วนะครับคนไทยจะได้เฉลิมฉลองเทศกาลสงกรานต์พร้อมกันทั่วประเทศล่าสุดก็มีหลายพื้นที่แล้วนะครับเริ่มจัดงานสงกรานต์เพื่อสืบสานประเพณีอันดีงามโดยเฉพาะวัฒนธรรมการปาน้ำผึ้งใส่ขบวนแห่พญาผึ้งของชาวจังหวัดสมุทรปราการแสดงออกถึงความอุดมสมบูรณ์ น้ำผึ้งธรรมชาตินะครับที่ผู้เข้าร่วมงานหรรษามหาสงกรานต์ปาน้ำผึ้งเข้าใส่ขบวนแห่พญาผึ้งซึ่งองค์การบริหารส่วนตำบลบางน้ำผึ้งอำเภอพระประแดงจังหวัดสมุทรปราการจัดขึ้นในช่วงเทศกาลสงกรานต์นับเป็นเอกลักษณ์ที่มีเพียงแห่งเดียวในประเทศไทยนะครับเพื่อแสดงให้เห็นถึงความอุดมสมบูรณ์ของตำบลบางน้ำผึ้งที่แวดล้อมไปด้วยธรรมชาติและเป็นแหล่งที่มีผึ้งอาศัยอยู่จำนวนมากเห็นได้จากประเพณีเก่าแก่ของตำบลบางน้ำผึ้งในทุกวันออกพรรษาซึ่งก็จะมีการตักบาตรน้ำผึ้งเป็นประจำทุกปีขณะที่บรรยากาศการซื้อขายเสื้อลายดอกนะครับเพื่อที่จะเตรียมนำไปสวมใส่ในช่วงเทศกาลสงกรานต์นะครับหลายพื้นที่ตอนนี้เริ่มคึกคักแล้วนะครับพ่อค้าแม่ค้าหลายรายในจังหวัดอ่างทองต่างก็นำเสื้อลายดอกแล้วก็ผ้าถุงสำเร็จรูปออกวางจำหน่ายเพื่อให้ประชาชนเลือกซื้อเนื่องจากจังหวัดอ่างทองรณรงค์ให้ประชาชนหันกลับมาแต่งกายย้อนยุคขณะที่ถนนสายเสนาชนสูตรอำเภอวิเศษชัยชาญหรือที่รู้จักกันในนามถนนข้าวสุกตอนนี้ก็เตรียมปิดถนนระหว่างทางกว่า 10 กิโลเมตรแล้วนะครับเพื่อให้ประชาชนได้เล่นสาดน้ำสงกรานต์ จากจังหวัดนะครับในพื้นที่ภาคกลางนะครับไปที่ภาคอีสานกันบ้างนะครับอำเภอเมืองจังหวัดศรีสะเกษตอนนี้เริ่มประสบปัญหาดอกมะลิขาดแคลนทำให้ราคาพุ่งสูงเป็นกิโลกรัมละ300 บาทพ่อค้าแม่ค้าต้องแก้ไขปัญหาด้วยการเก็บดอกมะลิตูมใส่ถุงพลาสติกแช่ไว้ในตู้เย็นเพื่อกักตุนไว้จำหน่ายในช่วงสงกรานต์ซึ่งคาดว่าราคาจะแพงขึ้นอีก สาเหตุจากความสูญเสียในชีวิตและทรัพย์สินในช่วงเทศกาลสงกรานต์ที่จะมาถึงนะครับมักจะเกิดขึ้นเพราะว่าการดื่มสุราจนมึนเมาทุกๆปีหลายหน่วยงานก็จะออกมารณรงค์เพื่อไม่ให้เกิดความสูญเสียขึ้นนอกจากนี้นะครับก็ยังพบว่ามักจะมีการฉวยโอกาสนะครับด้วยการลวนลามทางเพศเกิดขึ้นด้วยชิปโฟกัสเรื่องนี้จากรายงานครับ
ตัวละครที่สวมหมวกกันน็อกและชุดกันฝนเล่นน้ำสงกรานต์กับตัวละครในชุดปีศาจแสดงท่าทางลวนลามจากการดื่มสุราจนมึนเมาที่เห็นอยู่นี้ถูกจัดแสดงขึ้นเพื่อเป็นอุทาหรณ์ให้กับประชาชนทั่วไป ที่จะออกมาเล่นน้ำสงกรานต์ที่กำลังจะมาถึงเพื่อต้องการรณรงค์ไม่ให้เกิดความสูญเสียขึ้นภายใต้แนวคิด ศาสตร์ไม่ฉวยโอกาสศาสตร์ไม่ดื่มหลังพบว่าการดื่มสุราจนมึนเมาแล้วเล่นน้ำสงกรานต์เป็นเหตุทำให้เกิดปัญหาอาชญากรรมตามมา ในแต่ละปีปัญหาการลวนลามทางเพศและอุบัติเหตุจากการดื่มสุราจนมึนเมาระหว่างการเล่นน้ำสงกรานต์เป็นปัญหาที่เกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องและทวีความรุนแรงขึ้นโดยเฉพาะปัญหาการลวนลามคุกคามทางเพศที่พบมากถึง33%ปัญหาอุบัติเหตุที่เกิดจากการขาดสติของผู้ดื่มสุรา30%นอกจากนี้ยังพบว่าสุราเป็นเหตุทำให้เกิดการทะเลาะวิวาทถึง18%เภสัชกรสงกรานต์ภาคโชคดีผู้อำนวยการสำนักงานเครือข่ายองค์กรงดเหล้าหรือสคล.ระบุว่าสังคมไทยควรรักษาวัฒนธรรมการเล่นน้ำวันสงกรานต์เพราะเป็นวัฒนธรรมที่ดีงามของไทยที่ควรอนุรักษ์ไว้นอกจากนี้รัฐบาลและผู้เกี่ยวข้องควรมีมาตรการขั้นเด็ดขาดในการควบคุมการจำหน่ายสุราและเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ทุกชนิด
ก็อยากจะเรียกร้องให้สังคมไทยเนี่ยตระหนักว่าเทศกาลสงกรานต์เนี่ยเป็นวัฒนธรรมที่ดีงามในอดีตนะครับ อยากให้สิ่งที่ดีงามเหล่านี้กลับคืนมา อย่าปล่อยให้เทศกาลสงกรานต์เป็นเทศกาลแห่งการฉวยโอกาส แล้วก็ต้องการให้รัฐบาลมีความจริงจังในเรื่องนี้ให้มากขึ้น
ขณะที่เครือข่ายเยาวชนป้องกันนักดื่มหน้าใหม่ยอมรับว่าการลดความสูญเสียจากการดื่มสุรานั้นให้เริ่มที่ตัวเองก่อนด้วยการไม่ดื่มเครื่องดื่มที่มีแอลกอฮอล์จนมึนเมาและควรคำนึงถึงความปลอดภัยของผู้อื่นโดยเฉพาะผู้หญิงขณะที่ตัวแทนกลุ่มเพศที่3สะท้อนเรื่องนี้ว่าควรเห็นความสำคัญของการละเมิดสิทธิและการคุกคามทางเพศในกลุ่มเพศที่3ด้วยเพราะบางคนมักฉวยโอกาสกับกลุ่มเพศที่3ขณะเล่นน้ำสงกรานต์ทั้งที่ความจริงแล้วกลุ่มเพศที่3ไม่ต้องการให้เกิดการคุกคามทางเพศ
โดยปกติผู้ชายลวนลามผู้หญิงเนี่ยมันก็ดูแบบไม่ดีแล้ว แต่ในทัศนคติของผู้ชายที่เขาจะมองต่อเพศที่สามหรือสาวประเภทสองก็คือเหมือนกับว่า เออฉันทำได้นะแบบฉันเล่นได้ฉันลวนลามได้
ก็อยากจะฝากเพื่อนๆนะคะ เริ่มที่ตัวเราเนี่ยเราก็ต้องไม่ดื่มแอลกอฮอล์ค่ะ ออกมาเล่นสงกรานต์ต้องปลอดภัยก็คือเราต้อง save ตัวเองก่อนก็คือ
ผู้อำนวยการสำนักงานเครือข่ายองค์กรงดเหล้ายังมีความกังวลว่าสถานการณ์ทางการเมืองในขณะนี้อาจทำให้เจ้าหน้าที่ไม่สามารถดูแลการเล่นน้ำสงกรานต์ได้อย่างทั่วถึง ผู้เล่นน้ำสงกรานต์ควรเพิ่มความระมัดระวังมากขึ้น นอกจากนี้การเล่นน้ำสงกรานต์ที่ขาดสติไม่เพียงแต่จะนำความสูญเสียในชีวิตและทรัพย์สิน ยังเป็นการเล่นน้ำสงกรานต์ที่ผิดไปจากขนบธรรมเนียมประเพณีของไทยด้วย ณภัทร ไพศาลชยกุล NBT News Focus